สวัสดีครับผม CHEF NA นะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ เมนูสิ้นคิดนะครับหลายๆคนก็ใส่กับกะเพรานะครับผมคิดยังบ่ออกกับกะเพราไข่ดาวนะครับมื้อนี้ได้ไปซื้อใบกะเพรามาครับอยู่ซุปเปอร์นะครับ4เหรียญเกือบ5เหรียญนะครับเป็นเงินไทยกะ กำน้อยๆนี่ก็ประมาณ100 บาทนะครับผม กับวัตถุดิบของผมก็มีที่เฮ็ดซอสนะครับนอกก็มีพริกกระเทียมนะครับแล้วก็ หอมแขกนะครับซับนะครับ แล้วก็ใบกะเพราผมใส่ซอสผัดอเนกประสงค์ของผมนะครับ ผัดอิหยังกะแซ่บนะครับผมมื้อนี้ผมก็จะมาเฮ็ดซอสกะเพราสู่พี่สู่น้องเมืองนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันนะครับ กระทะให้ร้อนนะครับผมสิผัดกับข้าวอิหยังกะซ่างนะครับกระทะต้องร้อนนะครับเด้อใส่กระเทียมไทยนะครับสับลงไปผัดให้หอมนะครับผม ค่อยๆผัด ให้ได้กลิ่นหอมนะครับแล้วก็ใส่ หอมแขกสับลงไปนะครับ ถ้าบ้านเฮามีหอมบ้านเฮาก็ได้ครับผมมีหอมแขกก็ ใส่หอมแขกก็ได้นะครับ ใส่เพื่อหยังนะครับใส่เพื่อความหวานนะครับเอาความหวานของหอมลงไปนะครับ เฮาบ่ต้องไปเพิ่มน้ำตาลยากนะครับผม ถ้าผู้ใดนะครับผัดกะเพรา บ่อยากกินน้ำตาลนะครับก็เอาหอมนี่ครับสับสับสับแล้วก็ผัดลงไปนะครับ มันสิได้ ความหวานของหอมบ่ต้องใส่น้ำตาลนะครับแต่ผู้ใดบ่มักกินหวานบ่ต้องการน้ำตาล เอาหอมแทนนะครับผม นะครับผัดสองอย่างให้หอมนะครับ ค่อยๆผัด ตอนนี้ก็เปิดไฟกลางนะครับ แต่ว่าแล้วแต่บ้านแต่หยังกระทะความแก๊สก็อาจสิบ่คือกันนะครับแต่ว่าผัดให้มันได้กลิ่นหอมอย่าให้มันไหม้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่พริกนะครับผมใส่พริกจินดาแดงนะครับ สับแล้วก็ไปคั่วครับสองอย่าง พริกก็แล้วแต่ผู้มักครับเฮามักเผ็ดเฮาก็ใส่หลายครับเฮาบ่มักเผ็ดเฮาก็ใส่พอที่เฮา ที่กินได้นะครับผู้ใด แล้วแต่ผู้มักมักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ ผัดให้มันหอมนะครับผัดพริก ให้สองสามอย่างนี้ร่วมกันนะครับผัดให้หอมอีกที่นึงนะครับ นี่ครับ นะครับพอได้ที่แล้วนะครับผมกลับมาใส่ ในซอสผัดอเนกประสงค์ของผมนะครับ ที่ผมใส่ตัวนี้ผมใส่ประมาณ10ช้อนโต๊ะนะครับเด้อนะครับ10ช้อนโต๊ะแล้วก็มี กระเทียม2ช้อนโต๊ะกระเทียมสับ หอมแขก2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็พริกแล้วแต่ผู้มักนะครับหลังจากเดือดแล้วนะครับเฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับใบกะเพราเมืองนอกก็สิบ่คือเมืองไทยนะครับความหอมนะครับก็สิบ่คือกะเพราไทยกะเพรา บ้านเฮานะครับกะเพราบ้านเฮานะครับใส่จังไดก็หอมนะครับแต่เมืองนอกเฮาก็ต้อง ตามสภาพนะครับเพราะว่ามันก็บ่คือเมืองไทยเฮานะครับ พอทุกอย่างเคี่ยวนะครับซอสกับกะเพราเคี่ยวแล้วนะครับสิเป็นประมาณนี้นะครับ ผมสิมาผัดกะเพรานะครับกะเพราไก่ โดยซอสกะเพราของผมสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ สิมีทริคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดกะเพราเฮาสิหอมหอมขึ้นนะครับ เป็นตากินมากขึ้นนะครับ เบิ่งคลิปนี้จบนะครับสิฮู้ว่าผัดจั่งใดให้มันมีเคล็ดลับอีหยังสิบอกสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เฮากะตั้งกระทะให้ฮ้อนคือเก่านะครับ แล้วก็เทน้ำมันออกใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไก่ไปคั่วนะครับ ถ้าพี่น้องมีหมูสับนะครับ หรือว่าเนื้อสับเฮาก็เฮ็ดคล้ายๆกันเด้อครับเด้อนะครับคั่ว ไก่นะครับ หรือว่าคั่วหมูคั่วเนื้อนะครับให้มันสุกก่อนนะครับ นี่ครับค่อยๆคั่วไปนะครับ ผัดกะเพรานะครับบ่ว่าตามสั่งหรือว่าอยู่ร้านอาหารนะครับก็เป็นเมนูที่เป็นคู่ คนไทยของเฮานะครับผม กะเพราไก่กะเพราหมูกะเพราเนื้อกะเพราหมูกรอบนะครับ ไข่ดาวนะครับเพราะว่าอยู่ไสนะครับ กะคิดยังบ่ออกกะเพรานะครับ หลังจากนั้นพอไก่สุกแล้วผมใส่ซอสผัดอเนกประสงค์ของผมนะครับ ตัวนี้ไก่ผมใส่200 กรัมนะครับ เฮาก็ใส่กะเพรานะครับไป2ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าผู้ใดมักเข้มข้นก็ใส่เพิ่มอีกได้ครับแล้วก็ใส่พริก ไผมักฮอตก็ใส่พริกเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กะเพราลงไปนะครับ นี่ครับเคล็ดลับของผมนะครับก่อนสิเอากะเพราขึ้นนะครับ ใส่น้ำปลาข้างๆกระทะนะครับใส่นิดนึงนะครับพอให้มีกลิ่นหอมนะครับผม นี่ครับเคล็ดลับอยู่หม่องนี้นะครับ เฮาใส่แล้วเฮาก็สะบัดสะบัดแล้วก็ เรียบร้อยนะครับความอร่อยอยู่หม่องนี้ความหอมก็อยู่หม่องนี้นะครับนี่ครับเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟสีสันนะครับรสชาติก็แล้วแต่ ความเผ็ดนะครับก็แล้วแต่ที่เพิ่มเอานะครับถ้ามักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ